เรื่อง รักสารภาพ บทที่2 คอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางกรุง สถานที่ที่เคยอึกทึกครึกโครมด้วยเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะของนางเอกคนดังที่ชอบจัดงานปาร์ตี้เป็นชีวิตจิตใจ บัดนี้มันกลายสภาพเป็นที่กบดานของคนที่มีคดีติดหลังอยู่ ภายในห้องเงียบสงัดแม้แต่เสียงเครื่องปรับอากาศก็ยังพลอยเงียบตามไปด้วย บรรยากาศไม่ต่างอะไรกับป่าช้า ติดก็ตรงที่เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงและกรอบรูปบานใหญ่ที่ฝาผนัง มันก็เลยยังคงเป็นห้องชุดสุดหรู ไม่ได้กลายเป็นป่าช้าอย่างที่ควรจะเป็น ร่างบางของหญิงสาวสองคนและหญิงไม่แท้อีกหนึ่งคนกำลังขดตัวอยู่บนโซฟาเบาะนุ่มสีชมพูอ่อนกลางห้อง หมอนอิงที่เคยใช้ประดับโซฟาถูกคนทั้งสามกอดไว้แน่นกับตัว ราวกับว่ามันจะเป็นเกราะกำบังให้ร่างน้อยๆของพวกเธอได้ ร่างที่ดูขาวผ่องมีสง่าราศีกว่าใคร ซึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงกลางนั้น สันเทากว่าร่างของเพื่อนที่นั่งขนาบซ้ายขวาอยู่เล็กน้อย สายตาของเธอจับจ้องอยู่ที่ปลายเท้า หวังว่าเล็บที่แต้มด้วยสีสันฉูดฉาดห้าสีนั้นจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่เลย หญิงสาวที่นั่งขนาบขวาอยู่รู้สึกอึดอัดกับสภาพแบบนี้มานานแล้ว เพราะเพื่อนรักทั้งสองคนไม่ได้ออกไปทำงานมา1สัปดาห์เต็ม ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือไม่ออกจากห้องนี้มา7วันแล้ว ข้าวปลาอาหารเธอก็หามาให้หมด แม้ว่าเพื่อนสาวทั้งสองจะไม่ค่อยแตะต้องมันก็ตาม และด้วยความอดรนทนไม่ไหว ต้องใจจึงตัดสินใจทำลายความเงียบสงัดที่แสนจะวังเวงนั้นลง ยายโบ นางมิกกี้ แกสองคนพอเถอะว่ะ ฉันเห็นแล้วจะบ้าตามไปด้วย ต้องใจวางหมอนใบเล็กลงกับโซฟาแล้วดีดตัวเองขึ้นไปยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างหน้าเพื่อนรัก อะไรของแกวะนางต้อง สาวไม่แท้นามว่ามิกกี้บอกเสียงสั่น พี่ยงบอกแล้วว่าจะจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงยังไงล่ะ พี่ยงยืนยันมาว่าเป็นข่าวดังขนาดนี้ มันคงไม่กล้าไปอีกสักระยะ ต้องใจพยายามให้เหตุผลตามที่ผู้หมวดประยงลูกพี่ลูกน้องของเธอบอก แล้วระยะที่ว่านั่นน่ะ มันกี่วัน กี่ปี กี่เดือนล่ะนางต้อง เอาให้มันแน่ๆ มิกกี้ยังเสียวสันหลังไม่หาย เมื่อนึกถึงตอนที่โดนไอ้ม่วงชุดดำขับรถไล่ล่า ยิงปืนเปี้ยงป้างใส่รถของเธอจนพรุนไปหมด ไม่รู้โว้ย แล้วพวกแกจะหนีอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน บ้านเมืองมีขื่อมีแป ตอนกลางวันแสกๆใครจะกล้า อย่าลืมสิที่พวกแกโดนมันตอนกลางคืน ต้องใจพยายามอธิบาย แกจะให้ฉันรับแต่งานกลางวันเหรอต้อง ปราลีนั่งเงียบอยู่นาน เธอคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็คิดว่าถ้าอยู่แบบนี้ไปอีก 2-3 วัน เธอจะต้องบ้าตายแน่ๆ เมื่อต้องใจเสนอความคิด เธอก็เลยอดคอยตามไม่ได้ เออนะสิ เวลาแกทำงาน มิกกี้กับฉันก็อยู่รอบๆตัวแกเสมอ ไม่ต้องกังวลหรอกโบ อีกอย่างนะ พวกมันอาจจะรู้แล้วว่ายิงผิดตัวก็ได้ คิดในแง่ดีสิ พอเหตุผลของนักข่าวสาวดูมีน้ำหนักมากขึ้น ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกคนดังก็เริ่มคิดได้บ้าง แต่จะให้ดี แกให้พี่หมวดยงมาคอยคุ้มกันให้ได้ไหมล่ะ แม้มิกกี้จะมีร่างกายเป็นผู้ชาย และมีหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว ต้องคอยดูแลคุ้มครองบาลาลี แต่ก็ใช่ว่าเนื้อหนังของเธอจะหุ้มเหล็ก โดนกระสุนปืนก็ตายเป็นได้เหมือนกัน พี่หมวดติดงานไม่ว่างหรอก ต้องใจเสมองไปทางอื่น ดวงตากลมโตฉายแววไม่มั่นใจ เธอเอามือปัดปลายผมหน้าผากของตัวเองอย่างคนมีพิรุธ ก็จะให้เธอบอกเพื่อนๆได้อย่างไร ว่าพี่หมวดยงของเธอยังเอาตัวไม่รอด วิ่งรอกเรื่องคดีโจรปล้นบ้านตัวเอง ป่านนี้ยังไม่เรียบร้อยไม่ได้เรื่องอะไรเลย โห แล้วจะให้ฉันสองคนวิ่งโร่ออกไปโทงๆอย่างเนี้ยเหรอ บอกตรงๆ ถึงจะกล้าทำ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะฉี่ไม่ราด มิกกี้ยังสองจิตสองใจอยู่ แล้วแกแหละโบว่ายังไง นักข่าวสาวชักเริ่มหมดแรงแล้ว ถ้ากูไม่กลับกันทั้งสองคนแบบนี้ ก็คงต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม ก็กลัวนะ แต่หายไปนานๆแบบนี้ ชีวิตนางเอกอย่างฉันต้องพังแน่ๆ เสียดายเวลา อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้ว อีกอย่างมันอาจจะยิงผิดตัวจริงๆก็ได้ บาลาลีใจดีสู้เสือ ปกติเธอเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เย่อหยิ่งไม่กลัวใครอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เธอใช้เวลารวบรวมกำลังใจนานไปหน่อยเท่านั้นเอง ยิงผิดตัวทั้งสองครั้งเนี่ยนะ นางมิกกี้ บาลาลีและต้องใจประสานเสียงกันดังลั่น โอ้ยรู้แล้วย่ะ รู้แล้ว โอเคโอเค ผิดตัวก็ผิดตัว เออ ถ้ามันมาอีก ฉันจะยอมกลายร่างเป็นชายชาตรี ปกป้องพวกหล่อนเอง โอเคไหม มิกกี้ลุกขึ้นยืนเบ่งกล้ามน้อยๆโชว์เพื่อนอย่างมั่นใจ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อนฉัน สู้ๆสิ ต้องใจกำหมัดแน่น นางฟ้าโบราณอย่างฉันไม่มีอะไรต้องกลัว บาลาลีบอกอย่างมั่นใจ ก่อนจะยื่นมือไปตรงกลางวงสนทนา ต้องใจจึงเอามือไปวางทับไว้ แล้วมิกกี้ก็นำมือหนาของตัวเองไปกุมมือน้อยๆทั้งสอง สู้โว้ย สามเพื่อนรักตะโกนออกมาพร้อมกันดังลั่น ก่อนที่เสียงหัวเราะใสๆจะระเบิดออกมา บาลาลีมองหน้าเพื่อนอย่างซึ้งใจ แม้ว่าในยามที่ความตายมาเยือนเช่นนี้ ทั้งสองคนก็ยังอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แล้วเธอจะต้องกลัวอะไรอีก แม้ว่าในส่วนลึกของหัวใจยังบอกเธอว่ามันคงไม่ใช่ยิงผิดตัวธรรมดาแน่ๆ แต่บาลาลีก็ทำได้เพียงเก็บความคิดนั้นไว้ในก้นบึ้งของหัวใจเงียบๆคนเดียว เธอจะไม่พูดตัดกำลังใจเพื่อนรักเด็ดขาด สิ่งแรกเลยที่นักข่าวสาวต้องปฏิบัติการกู้ชื่อเสียงของเพื่อนรักก็คือการแถลงข่าว เพราะหลังจากที่พวกเธอหายเงียบไป1สัปดาห์ หน้าหนังสือพิมพ์ก็โจมตีบลาลีไม่หยุดหย่อน เรื่องราวมากมายถูกใส่สีตีไข่ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ เรื่องมันไปกันใหญ่แล้ว ต้องใจไม่ลืมที่จะโทรไปขอคำปรึกษาเรื่องคดีความกับผู้หมวดประยงก่อนจะออกแถลงข่าว แต่เธอก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าตอนนี้เขาได้ให้เพื่อนสนิทของเขาทำคดีนี้แทนแล้ว ให้ต้องใจติดต่อไปขอคำปรึกษาจากผู้รับผิดชอบคนใหม่ของเขาคงจะเหมาะกว่า เธอจึงต้องโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่หมวดประยงให้มา สวัสดีค่ะ ผู้หมวดแก้วกล้าหรือเปล่าคะ ต้องใจกรอกเสียงหวานเข้าไปอย่างกล้าๆกลัวๆ ใช่ครับ ผมร้อยตำรวจตรีแก้วกล้าครับ เสียงใสบอกความเป็นตัวตนของเขาตอบกลับมาให้ต้องใจรู้สึกดีขึ้น ดิฉันชื่อต้องใจ เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นน้องของพี่ยงนะคะ ดิฉันกับบลาลีกำลังจะแถลงข่าวเรื่องคดีความ เพื่อจะได้กลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง ก็เลยอยากขอคำปรึกษาค่ะ หลังจากที่นักข่าวสาวบอกความต้องการ เสียงในสายโทรศัพท์ก็หายเงียบไป และไม่นานนักเขาก็ตอบกลับมา ตอนนี้ผมอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่พวกคุณจะแถลงข่าว ขอเวลาผม10 นาทีนะครับ แล้วผมจะไปคุยกับคุณที่นั่นเอง เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ ต้องใจรู้สึกตื่นเต้น ก็เลยไม่ได้เอะใจว่าผู้หมวดคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าพวกเธอกำลังจะแถลงข่าวที่โรงแรมไหน ครับ จะได้คุยเรื่องคดีความเลยทีเดียว ค่ะค่ะ งั้นอีก10 นาทีเจอกันนะคะ ร้อยตำรวจตรีแก้วกล้ามาตรงเวลาเป๊ะ อันที่จริงแล้วเขาอยู่ที่หน้าโรงแรมนั้นตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก ที่สำคัญลูกพี่ของเขาก็อยู่ด้วย แต่ใบหน้าและการแต่งตัวของสารวัตรหนุ่มคงไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปแน่ๆ เขาจึงส่งลูกน้องคนสนิทที่วันนี้แต่งตัวดูดีแถมใบหน้าก็เกลี้ยงเกลาเข้าไปแทน หมวดหนุ่มหลบนักข่าวจำนวนมาก ไปหาต้องใจตามจุดนัดพบ ซึ่งเป็นห้องพักของโรงแรมที่สามสาวเปิดไว้ใช้หลบภัยนั่นเอง และทันทีที่เข้ามาถึงก็พบกับดาราสาวในดวงใจนั่งหน้าจ๋อยอยู่ แต่ความสวยของเธอก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย เขามองเธอด้วยความตกตะลึง ต้องใจจึงรีบมาลากตัวเขาไว้ให้พ้นจากประตูห้องและรีบล็อกทันที คุณตำรวจคะ จะยืนให้คนสงสัยทำไม เข้ามาเร็วค่ะ ต้องใจฉุดแขนแก้วกล้าให้เข้าไปในห้อง และทันทีที่แก้วกล้าหันไปหาหญิงสาวเจ้าของผมหน้าม้าตาโตเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นที่กำลังลากแขนเขาอยู่ ตาของเขาก็เป็นประกายมากกว่าตอนที่ได้เจอนางฟ้าโบราครั้งแรกเสียอีก คุณต้องใจใช่ไหมครับ แก้วกล้าถามนิ่ง ซ่อนความทะเล้นไว้อย่างมิดชิด ใช่ค่ะ แล้วคุณ แล้วคุณคือหมวดแก้วกล้าใช่ไหมคะ นักข่าวสาวถามเพื่อความมั่นใจ ครับ ผมหมวดแก้วครับ ชื่อน่ารักน่าชังจริงนะคะคุณตำรวจ มิกกี้กระพริบตาถี่ๆแซวชายหนุ่มหนึ่งเดียวในห้อง เดี๋ยวเหอะมิกกี้ มันใช่เวลาไหม บลาลีดุ มิกกี้เลยทำท่ารูดซิปปาก ทำเอาผู้หมวดหนุ่มหลุดหัวเราะออกมา ต้องใจมองหน้าเขาเจื่อนๆ ไม่คิดว่าตำรวจหนุ่มจะรั่วขนาดนี้ โทษทีครับ เข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวผมโดนบ่นหูชาพอดี แก้วกล้าแกล้งบอก แก้วกล้าแกล้งพูดให้คนที่แอบฟัง แก้วกล้าแกล้งพูดให้คนที่แอบฟังผ่านโทรศัพท์มือถือได้ยินด้วย บ่นอะไรเหรอคะ บลาลีเดินเข้ามาใกล้ ทำให้ปวินได้ยินเสียงหวานของเธอที่เล็ดลอดผ่านโทรศัพท์มือถือของลูกน้องได้ชัดเจนขึ้น ไม่มีอะไรหรอกครับ ว่าแต่วันนี้พวกคุณจะแถลงข่าวว่ายังไงเหรอครับ มีสคริปต์ไหม ผู้หมวดหนุ่มถามอย่างจริงจัง ต้องใจจึงหยิบกระดาษสีขาวยื่นให้ ข้างในมีตัวหนังสือเต็มไปหมด พออ่านแล้วเขาก็อมยิ้มออกมา ถ้าไม่ติดว่าลูกพี่แอบฟังอยู่ เขาคงจะหัวเราะเสียงดังไปแล้ว ทำไมมันมีอะไรผิดพลาดเหรอคะ นางเอกหน้าหวานขมวดคิ้วถาม ริมฝีปากเรียวบางสั่นเล็กน้อยด้วยความไม่มั่นใจ เปล่าหรอกครับ มันแค่ละเอียดยิบไปหน่อย คุณไม่ต้องเตรียมตอบคำถามล่วงหน้าไว้แบบนี้ก็ได้ ว่าถ้านักข่าวถามมาอย่างนี้ แล้วพวกคุณจะตอบว่าอะไร พวกคุณควรจะอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์การหายตัวไปของคุณ บลาลีว่าหายตัวไปทำไม และขอโทษผู้ใหญ่ทางช่องมากกว่า ส่วนเรื่องคดีความ พวกคุณควรตอบแค่ว่าอาจจะเป็นการยิงผิดตัว ส่วนรายละเอียดขอให้ทางตำรวจเป็นคนชี้แจงพอนะครับ แก้วกล้าเสนอความคิด ซึ่งมันก็ทำให้หญิงสาวทั้งสามใจชื้นขึ้นมาก เพราะต่างก็กำลังกังวลว่าจะจำสคริปต์ไม่ได้ แล้วตอบกันไปคนละเรื่องราว แต่พอได้รับคำแนะนำอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีก โห หมวดแก้วเยี่ยมไปเลยค่ะ ยายโบกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่พอดี คุณเก่งอย่างนี้นี่เอง พี่ยงถึงได้ให้คุณมาช่วยพวกเรา แก้วกล้าได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มเจือนๆ เกาหัวแกรกๆอย่างละอายใจ คนที่เก่งและคนที่นายยงไว้ใจน่ะ คือผู้ชายหน้าโจรที่กำลังแอบฟังบทสนทนานี้อยู่ต่างหาก แล้วเรื่องคดีความที่หมวดอยากคุยกับพวกเรานี่คือเรื่องอะไรเหรอคะ บลาลีเอียงคอถาม ตอนนี้ความมั่นใจของเธอมาเกินร้อยแล้ว เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันหลังจากแถลงข่าวก็ได้ครับ เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจตรวจหัวใจ มิกกี้อยากให้คุณตำรวจช่วยหาบอดี้การ์ดให้พวกเราสักคนได้ไหมคะ ถึงคุณจะทำให้พวกเรามีกำลังใจมากขึ้นก็ตาม แต่ถ้าได้บอดี้การ์ดที่คุณเป็นคนหาให้ พวกเราก็จะมีกำลังใจมากกว่านี้ ลูกโบของดิฉันก็จะได้กลับมากากันได้เหมือนเดิมค่ะ มิกกี้จิบปากจิบคอพูด แก้วกล้ายิ้มเจือนๆ แต่พอเห็นหน้าตาอ้อนวอนของต้องใจ ก็ทำให้เขาใจอ่อน ได้ครับ ตกลงครับ และผมจะหาให้ งานแถลงข่าวผ่านไปด้วยดี บลาลีมีสีหน้ามั่นใจเกินร้อย สมกับเป็นนางเอกคนดัง สื่อมวลชนทุกคนก็พอใจกับการตอบคำถาม และก็ไม่พยายามซักไซ้เรื่องคดีความ เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดกันได้ง่ายๆ ส่วนบรรดาแฟนคลับที่มาให้กำลังใจก็พากันส่งเสียงให้กำลังใจบลาลีตลอดเวลา และก็ยินดีที่จะต้อนรับเธอให้กลับมาทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม สามสาวพากันกระโดดโลดเต้นที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี และก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณผู้หมวดคนเก่ง แถมยังให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีอย่างเต็มอกเต็มใจ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ได้แต่ปิดปากเงียบไม่กล้าพูดอะไรออกมาทั้งนั้น ทางด้านแก้วกล้าพอแยกออกจากสามสาวก็ตรงไปหาปวินทันที ทั้งสองรีบออกมาจากโรงแรมและพากันมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางที่ร้านป้าศรีเจ้าประจำ แก้วกล้าเริ่มรายงานความคืบหน้าทันทีหลังที่สั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ดูพี่จะสนใจคดีที่3มากกว่า2คดีแรกอีกนะเนี่ย อิจฉาผมมาดิ ได้เจอโบลาตัวเป็นๆ สวยจนแทบลืมหายใจเลย แก้วกล้าพยายามพูดเสียงเบา แต่มันก็ดังพอที่จะทำให้ปวินยกมือเขกกะโหลกส่วนคนพูดไปหนึ่งที อย่ามาลีลานะไอ้แก้ว มีอะไรก็เล่าๆมา ปวินอยากรู้ใจจะขาด เมื่อหลายวันก่อน เขาแค่ตอบตกลงว่าจะทำคดีนี้ให้ แต่เขายังไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากทำคดีนี้นัก อ้าว พี่ก็ได้ยินหมดทุกอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ ผู้หมวดหนุ่มชูโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ที่ตอนนี้หน้าจอมืดสนิท เพราะไม่เหลือแบตเตอรี่เลยสักก้อน เออ แต่มันก็ไม่เห็นภาพนี่หว่า มีอะไรน่าสงสัยไหม ไม่ทันที่ตำรวจจอมกวนจะได้ตอบ ป้าศรีก็ยกก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟให้พอดี คุยกันเสียงดังๆหน่อยก็ได้ ลูกค้าไปกันหมดแล้ว ป้าศรีรู้ดีว่าชายหนุ่มสองคนนี้เป็นใคร แต่ป้าแกก็ไม่เคยปากโป้ง ครั้งได้ยินบทสนทนาเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้าง แต่ก็ทำหูทวนลมไม่รู้เรื่องไปซะ ไม่อยากทำให้ตำรวจดีๆสองคนต้องเดือดร้อน เธอยังจำได้ไม่ลืมเลือน ในวันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกอันธพาลกวนเมืองมาถล่ม ใครที่เป็นคนจัดการไอ้พวกนั้นจนไม่กล้ามาเหยียบร้านนี้อีก ถึงแม้ตำรวจทั้งสองจะไม่ได้เข้าไปตะลุมบอนด้วย แต่ป้าศรีรู้ดีว่าพวกเขาเป็นคนโทรตามลูกน้องให้เข้ามาช่วย ขอบคุณครับป้า ปวินส่งยิ้มหวานไปให้ป้าศรี ป้าศรีเดินกลับไปที่หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วทำหน้าตาใสซื่อไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ชอบคนแก่หรือพี่ปืน พอเลยพอเลย มีอะไรก็เล่ามาอย่าให้โมโห ปวินคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าปากเคี้ยวตุ้ยๆ แต่สองหูก็ยังรอฟังข่าวจากคนตรงหน้าอยู่ ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยพี่ ทั้งสามคนดูไม่มีพิรุธอะไรเลย มันคงยิงผิดตัวจริงๆ แก้วกล้าบอกในขณะที่กำลังตักเครื่องปรุงปรุงก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำของเขาอยู่ แกแน่ใจนะว่าไม่ได้หลงลูกพวกหล่อนจนหูตาลาย ปวินใช้ตะเกียบเคาะที่ชามของลูกน้องเพื่อเรียกความสนใจ แน่ใจสิพี่ แต่ถ้าพี่ไม่มั่นใจฝีมือการสืบคดีขั้นเทพของผม พี่ก็ไปเป็นการ์ดให้คุณโบราเลยสิ จะได้สืบกันไปให้ถึงไส้ถึงพุงไปเลย มันก็แน่อยู่แล้ว ปวินบอกในขณะที่ตักลูกชิ้นเนื้อของโปรดเข้าปาก ฮะ พี่ปืนว่าไงนะ แก้วกล้าตกใจ เสียงของเขาทำให้ลูกชิ้นเกือบติดคอพ่อหนุ่มผมยาวหนวดเฟิ้มที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ไอ้แก้ว เอ็งจะตะโกนหาหอกอะไรวะ เกือบติดคอแล้วไหมล่ะ แขกๆ สารวัตรหนุ่มบอก นายตำรวจยศต่ำกว่าจึงรีบเดินไปตักน้ำในกระติกน้ำของป้าศรีมาให้ โทษทีพี่ คนมันตกใจ ผมพูดเล่นๆ ไม่คิดว่าพี่จะเอาจริง แล้วสภาพอย่างพี่เนี่ย คุณโบราเธอจะยอมหรือ แม้จะเจอกันไม่นาน แต่ผมเชื่อแล้วว่าข่าวลือที่บอกว่าคุณโบราเรื่องเยอะคงจะเป็นเรื่องจริง สายตาของเขาทำหน้าที่ได้ดี จึงได้รู้ว่าบาลาลีเป็นผู้หญิงแบบไหน แต่งตัวก็เนียบทุกกระเบียดนิ้ว จะยืนจะนั่งก็หลังตรงหน้าเชิด จมูกปากเชิดรั้นอย่างคนมั่นใจในตัวเอง ถ้าเป็นเด็กเล็กๆ ก็เรียกได้ว่าดื้อเอาการ เออ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ แกไปสอบปากคำคุณต้องใจมาให้ละเอียดเลยนะ ว่าต้องทำยังไง เพื่อนเขาถึงจะยอมให้ฉันเป็นการ์ด โอเค คำพูดของปวินดูเหมือนจะเป็นคำสั่งมากกว่าคำถาม ถามจริงเหอะพี่ ทำไมพี่ต้องเสี่ยงมากขนาดนั้น อยู่ในสายตาคนทั้งประเทศ มันอันตรายสำหรับพี่ พี่เองก็รู้ คดีนี้มันต้องไม่ธรรมดา มันต้อง มันต้อง ปวินรอฟังข้อสันนิษฐานของลูกน้องอย่างใจจดใจจ่อ เขาอุตส่าห์ถ่ายทอดวิชาให้ไปตั้งเยอะ ก็หวังว่าแก้วกล้าจะเป็นตัวตายตัวแทนของเขาได้ ต้องอะไร ปวินใจเต้นตึกตัก มันต้องเกี่ยวกับการก่อการร้ายข้ามชาติแน่ๆ โว้ ปวินถอนหายใจเฮือกใหญ่ แต่ก็ยังดีที่แก้วกล้ายังรู้ว่าคดีนี้ไม่ธรรมดา ทำไมพี่ ผิดเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไร พี่ก็อมพนำอยู่ได้ ปวินขี้เกียจต่อล้อต่อเถียง ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พอฟังแล้วผู้หมวดหนุ่มถึงกับทำหน้าเหวอ ไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นอย่างนี้ไปได้ พี่ปืนคิดมากไปหรือเปล่า คุณโบราจะฆ่านายปั้นทำไม สองคนนั้นเป็นเพื่อนกันพี่ก็รู้ แค่คำสารภาพรักคำนั้น มันไม่พอหรอกนะพี่ปืน ตรงกันข้ามมันยังเป็นหลักฐานชิ้นดีที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณโบราอีกด้วย คนรักกันนะพี่ ผิดแล้วไอ้แก้ว บาลาลีรักนายปั้นคนเดียว นายปั้นรักคุณน้ำ แค่นี้มันก็พอจะเป็นเหตุจูงใจได้แล้ว อีกอย่างคำพูดทุกคำฉันจำได้เป็นอย่างดี เธอพูดว่าขอบอกรักนายปั้นก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอก กับข้อความที่บอกว่าจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดกาล มันก็พอจะสื่อได้ว่าเธอรู้ล่วงหน้าว่านายปั้นอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานยังไงล่ะ ปวินมั่นใจในความคิดของตัวเอง พี่คิดอย่างนั้นเหรอ ผมกลับคิดว่าถ้าคุณบาลาลีเป็นฆาตกรจริง จะมาสั่งเสียให้เป็นพิรุธทำไม เรื่องความรักมันซับซ้อน ทั้งรักทั้งแค้นไง ก็คงเสียใจที่ต้องฆ่าคนที่ตัวเองรัก แต่ไอ้ครั้นจะปล่อยให้ไปมีความสุขกับคนอื่นก็ทำไม่ได้ แล้วที่โดนไล่ยิงมา ก็อาจจะเป็นเพราะเบี้ยวค่าจ้างมือปืนก็เป็นได้ ทำไมปวินจะไม่รู้สึกว่าน้ำเสียงของบาลาลีมีความจริงใจซ่อนอยู่ แต่นอกจากเรื่องความรักสามเศร้านี้แล้ว ปวินก็คิดไม่ออกจริงๆ ว่าน้องชายของเขาจะถูกใครโกรธเกลียดถึงขนาดต้องลงมือฆ่าให้ตาย ในขณะที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน วันที่ผู้ชายคนหนึ่งควรจะมีความสุขมากที่สุดในชีวิต พี่เองก็ไม่เคยมีความรัก ทำไมรู้ดีจัง สงสัยจะดูละครมากไปหรือเปล่า แก้วกล้าบอกอย่างกวนประสาท ไม่อยากให้ลูกพี่เครียดเกินไปนะ แกอยากถูกฆาตกรรมด้วยตะเกียบไหมไอ้แก้ว ปวินใช้ตะเกียบชี้หน้าลูกน้องด้วยความหงุดหงิด โอเคโอเค ไม่แซวแล้วก็ได้ สรุปแล้วพี่จะไปเป็นการ์ดให้คุณโบราแน่หรือเปล่า แน่สิ แล้วคดีใหญ่จากท่านละพี่ ใครจะทำ แก้วกล้านึกถึงคดียาเสพติดที่ทั้งสองเพิ่งได้รับมอบหมายมา ก็แกไง ถามได้ ปวินบอกอย่างจริงจัง พูดเป็นเล่นน่ะพี่ แก้วกล้าหัวเราะ เป็นเล่นอะไร ลูกน้องแกมีเยอะแยะจะกลัวทำไม อีกอย่างหนึ่งฉันทำแล้ว2คดี แกทำคดีเดียวจะบ่นอะไรนักหนา แต่ผมก็ต้องช่วยพี่ทำอีก2คดีอยู่ดี สรุปแล้วผมทำ3คดี ตายตายตาย ไอ้แก้วตายแน่ ร้อยตำรวจตรีแก้วกล้าขับรถยนต์สีดำของลูกพี่กลับบ้านอย่างสุดเซ็ง ก็นายตำรวจหนุ่มยศสูงคนนั้นดันเอามอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาไปซิ่งอีกจนได้ แล้วก็โยนรถยนต์คันโก้มาให้เขาใช้อีกตามเคย คิดแล้วมันน่าน้อยใจนัก ไปขี่รถชมวิวที่ไหนไม่ชวนเขาสักคำ ปล่อยให้เขาต้องกลับบ้านไปนอนเหงาอยู่คนเดียว พอมานึกถึงบ้านน้อยคอยรักของพ่อแม่ แก้วกล้าก็ขอปลีกตัวขึ้นไปบนห้องนอนส่วนตัว เขามีภารกิจลับที่ต้องทำ นั่นก็คือต้องโทรไปสอบปากคำต้องใจให้ได้ ว่าจะทำอย่างไรดี ให้เพื่อนของเธอยอมรับให้ลูกพี่ของเขาไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว อันดับแรกเขาเริ่มจากการส่งรูปถ่ายของปวินไปให้ต้องใจดูทางแอปพลิเคชันไลน์ที่เธอให้ไว้ แต่พอต้องใจดูรูปแล้วก็ตอบเขากลับมาทันทีว่าไม่ผ่าน แก้วกล้าไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจบอกเธอไปว่าแท้จริงแล้วปวินเป็นตำรวจ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจยศอะไร ต้องใจถึงได้เบาใจขึ้นมาบ้าง จากนั้นเขาก็ส่งรูปสมัยที่ปวินตัดผมสั้น หน้าตาเกลี้ยงเกลาไปให้ ขนาดเขาที่เป็นคนส่งรูปไปให้เอง ยังคิดเลยว่าลูกพี่ของเขานี่ก็หล่อไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย เมื่อต้องใจได้เห็นรูปของปวินในแบบที่สอง เธอก็กรี๊ดใส่โทรศัพท์จนหูของแก้วกล้าแทบแตก จากนั้นก็พร่ำพรรณนาว่าหล่ออย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็รีบตอบตกลงทันที แต่ไม่กี่วินาทีผ่านไปเท่านั้น เธอก็โทรกลับมาบอกด้วยน้ำเสียงเหนื่อยใจว่า หล่อกล้ามใหญ่ สายตาเจ้าชู้อย่างนี้ มาลาลีไม่ไว้ใจแน่ๆ ผู้หมวดหนุ่มเอามือตีหน้าผากตัวเองอย่างสุดเซ็ง แค่ให้ปวินตัดผมสั้นลองทรง โกนหนวดโกนเคราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือเปล่า แล้วนี่ยังไม่พออีกหรือ แต่ต้องใจก็ไม่ปล่อยให้เขาเครียดมากไปกว่านี้ เธอก็มีข้อเสนอแนะต่อมาว่า บอกยายโบไปแล้วกันว่าคุณตำรวจคนนี้เป็นเกย์ คราวนี้เป็นแก้วกล้าเองที่กรี๊ดใส่หูโทรศัพท์ไปอย่างลืมตัว นี่คุณจะบ้าหรือไง บอกว่าเป็นเกย์เนี่ยนะ ผมได้โดนพี่ปืนด่าหูชาแน่ๆ คุณก็ลองคุยกับเขาก่อนดูซิ บางทีเขาอาจจะยอมก็ได้ แล้วใครจะเชื่อว่าตำรวจเป็นเกย์ เพื่อนคุณจะไม่สงสัยหรือไง เอางี้พวกเราก็บอกยายโบว่า คุณอะไรนะ คุณปวินใช่ไหม ใช่ครับ เขาชื่อปวิน นั่นแหละค่ะ บอกว่าคุณปวินเป็นลูกน้องของคุณ เป็นบอดี้การ์ดธรรมดาธรรมดา ฝีมือดี แต่มีรสนิยมทางเพศแปลกไปหน่อยก็เท่านั้นเอง แล้วถ้าหมวดแก้วช่วยยืนยัน ยายโบก็ต้องเชื่อแน่ๆ แก้วกล้าคิดหนัก อ่านใจปวินไม่ออกจริงๆ ว่าคิดอย่างไรกับแผนการนี้ เอาอย่างนั้นเหรอครับ จะว่าไปก็ดีเหมือนกัน พี่ปืนคงไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเป็นตำรวจ แก้วกล้าคาดเดา ตกลงตามนี้นะคะ ฉันจะไปคุยกับโบและมิกกี้ให้ ส่วนคุณก็คุยกับเพื่อนของคุณ ได้เรื่องยังไงก็บอกด้วยนะคะ โอเค ตกลงตามนี้แล้วกันครับ